จังหวัดสมุทรสงครามเป็นจังหวัดแรกที่บูรณาการที่ตำรวจนะครับมีฝ่ายปกครองคือท้องถิ่นนะครับแล้วก็ NT โดยเอากล้องท้องถิ่นทุกตัวเนี่ยที่เข้าโครงการเนี่ยนะครับเชื่อมโดย NT เชื่อมให้เรานะผมก็ย้ายศูนย์191 ลงมาอยู่ด้วยกันเลยตอนนี้นะครับสามารถที่จะดูได้ตลอดเวลาทุกตัวในจังหวัดส่วนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะอยู่กับท้องถิ่นทั้งหมดทีนี้การซ่อมแซมท้องถิ่นสามารถตั้งงบได้เองส่วนค่าเชื่อม NT บริการให้ฟรีถ้าผมเป็นคนร้ายผมก็ไม่กล้ามาก่อเหตุในสมุทรสงครามเพราะประเมินแล้วผมไม่รอดตรงนี้คือสิ่งที่ชาวสมุทรสงครามหรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้พื้นที่จะได้รับความคุ้มครองทั้งหมดและได้ประโยชน์มากครับขอบคุณมาก
ผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน ในการเปิดศูนย์ระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV วันนี้ได้เวลาสมควรกระผมขอเปิดศูนย์ ระบบกล้องวงจรปิด CCTV ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงคราม ในวันนี้ขอบคุณครับ
จังหวัดสมุทรสงครามหรือแม่กลอง เป็นจังหวัดที่เป็นทางผ่านสู่ภาคใต้ และยังเป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ในแต่ละวันจะมียานพาหนะวิ่งผ่านเข้าและออกเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะช่วงวันหยุด ความปลอดภัยของประชาชนถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ถือเป็นเครื่องมือตัวหนึ่ง ที่ช่วยให้การดูแลความปลอดภัยกับประชาชนได้ แต่กล้องโทรทัศน์วงจรปิดที่มี เป็นกล้องขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งติดตั้งกระจายอยู่ในจังหวัด และไม่ถูกเชื่อมโยงมายังศูนย์กลางร่วมระบบกล้องวงจรปิด ทำให้การใช้งานกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ไม่เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ไม่คุ้มค่ากับงบประมาณที่ทางรัฐบาลได้ลงทุนไป คณะกรรมการบูรณาการระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดจังหวัดสมุทรสงคราม ตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 3 2562 โดยมีนายขจรศรีชวโนไทยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม นายศิริศักดิ์สิริมังคลา รองผู้ว่าราชการ นายกรกฎวงสุวรรณ รองผู้ว่าราชการ พลตำรวจตรี สุเมธปุณศรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงคราม นายธานินทร์สุวรรณกิจ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มขาย และปฏิบัติการลูกค้าภาคกลาง และนายธีรพงษ์โยธินไทย โทรศัพท์จังหวัดสมุทรสงคราม ได้จัดประชุมและลงมติเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ให้บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัดมหาชน ดำเนินการเชื่อมโยงและบูรณาการการใช้งานกล้องวงจรปิด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการวางแผนจัดทำโครงการ Smart Community ให้กลุ่มองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการพัฒนา บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทแอสตาคอมมิวนิเคชั่นเซอร์วิส ได้พัฒนาแพลตฟอร์มการเชื่อมโยงระบบ และพัฒนาระบบค้นหากล้องด้วยการแชร์พิกัด ผ่านแอปพลิเคชัน Line ทำให้การค้นหาจุดติดตั้งกล้องได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ในจุดเกิดเหตุ การเชื่อมโยงระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ของกลุ่มองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งจังหวัดสมุทรสงคราม ได้มีการรวบรวมข้อมูลไว้ที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน และทำการเชื่อมต่อระบบไปให้กับ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงคราม ที่ศูนย์รับแจ้งเหตุ 191 และได้ทำการฝึกอบรมการใช้ระบบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งการเชื่อมโยงระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดดังกล่าว นับเป็นที่แรกของประเทศไทย ที่ดำเนินการได้อย่างเต็มรูปแบบ เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่ ทั้งเรื่องความมั่นคงปลอดภัย และด้านการท่องเที่ยว รวมถึงส่วนราชการอื่น ๆ หรือความจำเป็นต้องใช้ข้อมูลต่อไป